สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ฮะ เนี่ยน้องแพรวตำข้าวปุ้นหอยดองทุกคน ใส่โรยหอยดองด้วย แล้วก็มีลูก แรดิชแรดิชอะไรนี่แหละครับ
ที่รักยังไม่เสร็จ
เอาเสร็จแล้วมีอะไรอีกครับ แคบหมูอย่างเงี้ยนี่ฮะ หอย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 หนึ่งกิโล หอยนางหอย
ต้องต้องเปิดออก
หอยแคไอหอยเลย หอยแมงภู่นี่ฮะ แคบหมูที่พี่แอสส่งมาให้ อืม
จะเปิดอันนี้ออก
แล้วก็ผักฮะ ผักที่เอามาจากวังน้ำเขียวทุกคน ผักสลัดแล้วก็มีผักคอสด้วยฝีมือน้องแพรวฮะรสแซ่บบอมาเด้อมาแซ่บๆนำกัน อันนี้น้ำจิ้มเขาแถมมาให้ครับ น้ำจิ้มแถมมาจากหอย มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาฝีมือน้องแพรวทุกคน มาแซ่บๆนำกันกินอะไรก่อนดี
มากินส้มตำก่อนมันจะอืด
ตำข้าวปุ้นหอยดอง
อุ๊ย
เสียวใส่ลูกกระตาดิ
ถือ
ขอชิมหน่อยสิ
อือหือ
แซ่บบ่
ไม่เลยพี่รักจะบอกว่าเปรี้ยวใช่ไหม
อืม ได้อยู่ถ้าเกิดเขาเดือดตูนตามมันจะเค็ม
ก็ ก็พอได้ ตามนิดหน่อยค่ะกลัวกินไม่หมด
หอย
ปู
อยากกินหอย อืม
พี่รักหอยมันมันเน่าไหม
อืม
เหมือนมันหอยเหม็นอะ
ไม่เน่าไม่เหมือนเลย
เหรอคะ
หอยหวานลองกินดูตอนอืม
หนูใส่ไอ้นี้เยอะเกินอะอะไรเนาะมะเขือเทศอะเนาะ
มีหอยดองทุกคนน้อยหูยังไม่หายดีกินหอยดองกินของดองกินของเปรี้ยวอืมมันเป็นยังไง ฮะ มันเป็นยังไง
แบบไหนคะ
แรดดิตอะ
มันก็ปกตินะ
อืมครับ
อุ้ย
อุ้ย
ใครจะมาหาเรา ขอโทษ
<laughs> โทษครับ ติดใจตรงกันห่อหอย
จิตใจตรงกัน
นี่ห่อหอยใส่ลงไปเลยอืมอร่อย
พี่รักเชื่อไหมหนูใส่น้ำปลาร้าประมาณสี่ช้อนอะ
อืมอร่อยครับ
หอยใหญ่นะใช่ไหมน้อง
หอยใหญ่หอยใหญ่หอยตัวใหญ่ ห่ออีกคน
ใหญ่มาก
แต่ได้ซื้อมาน้อยอ่ะผักอ่ะ อืม
อืม
ห่อหอย ปึ๊บ
งั้นอะ
ครับอืม ต้องใช้มือนะแซ่บ อันนี้ผักสลัด เขาต้มหอยเร็วมากนะ สุกไวมาก ใหญ่มาก
เนาะ
เมี่ยง
อืม ที่รักก็ลืมเอาปลาร้ามานะเนาะ
อืม เดี๋ยวเวลามาจากสกล
อืม ขอบคุณค่ะ
หอยใหญ่มากอ่ะโลละแปดสิบบาท พร้อมนึ่ง กินได้นะครับอาหารทะเลแต่ให้ปรุงสุก วันนี้เห็นกุ้งอยากกินมากวันนี้สั่งกุ้งสด อดใจไว้
ที่รักทานได้ทานแบบปรุงปรุงสุกอะ
ไม่พูดถึงแบบดิบอะ
อ๋อ อืม
อยากกิน ของชอบเนาะ เอาเต็งกิน เคี้ยวให้หมดก่อน <laughs> โอเคยัง
อืม อืมค่ะ
เต็มปากเต็มคำ วางไว้ทั่วแล้วกันเนี่ย หมดแล้วเหรอผักไอ้ผักเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมหมดแค่นี้ใช่ไหม
อ๋อ ยังค่ะ เหลือเยอะอยู่นะที่รักเอาอยู่ไหม
อ๋อให้ถามดูครับ น้ำมันลงมาอยู่ข้างล่าง มาเด้อแซ่บๆทุกคน
อืมก็ น้ำมันนี่ไงอืมนี่นะขนมจีบมันดิ
อืม อืม
อร่อยไหมคะ
ลองดิลองดิให้ดูดิแกดิแกดิ
หืม แบบนี้
เคยกินครั้งนึงแล้วแล้วแต่คนชอบค่ะ
อืมอืม
มันตัวว่ามันเหมือนหัวไชเท้า
หนูว่าหัวไชเท้ามันหืนหืนแต่อันนี้ไม่หืนค่ะ ก็
อืมหัวอ้วนมาก
อร่อย คือ แคบหมูเนี่ยต้องต้องผัดพริกแกงนะรักเนาะ
อืม
รักชอบกินไหมคะ
ครับพี่แกงก็มีอยู่ในตู้เย็น อ๋อทำเมนูหลัง
มันแบบ มันหวานเค็มๆอ่ะ
ป้าโทรมาว่าพรุ่งนี้ให้ไปหา
อืมไม่งั้นแล้วก็โลละแปดสิบเนาะ
โอเค โอเคอยู่
หอยใหญ่อะ
อ้วนมาก
หอยอ้วน
อืม ห่อไปเลย โอ้กินไปกินมาคือเพชร
หนูตำใส่พริกสดพริกแห้ง
เนี่ย อืม ขอบคุณครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
คอส
ผักคอสทำไมไม่เรียกผักคอสนะ
อืมแบบ มันอร่อย
อืม
มันกรอบๆทุกคนนะ
แต่อันนี้มันแก่อยู่
อืมใส่นี่ไปเลย ไปหาป้าก็ให้ป้าเดี๋ยวเจนได้กินไข่ตุ๋นฝีมือป้า บอกเลยว่า
แซ่บ
สุดยอด ต้องซื้อวัตถุดิบไปให้ป้าทำไปกินน้ำพริกกะปินี่ก็สุดยอด
แต่พี่พี่ป้าป้าที่รักทำคนทำกับข้าวอร่อยเนาะ
อืม
เหมือนแม่หนูแม่หนูทำกับข้าวอร่อยมาก
เดี๋ยวต้องไปชิมซะแล้ว
แม่หนูทำทำเอ่ออาหารอีสานแซ่บเวอร์
เหรอ
พ่อเขาติดใจเลยเห็นไหม ที่
อืม
ที่แม่เขาแบบพ่อเขาคุกวันนั้นคือแบบฝีมือนะจะบอกให้อืม
เหรอใส่ไปจังหวะ
อืม
เดี๋ยวต้องลองไปชิมฝีมือแม่น้องแพรวบ้างแล้ว
อืม
เดี๋ยว
จะบอกว่า
หมดโควิดก่อน
แม่เขาอะอะไรนะแกงหน่อไม้อย่างสุดยอดเลย
เหรอ
อืม
เดี๋ยวต้องไปชิมทุกคนเดี๋ยวต้องไปชิม
เดี๋ยวได้ชิมค่ะอยากกินอะไรบอกแม่เลย
เดี๋ยว สถานการณ์ดีก่อน
แม่ก็จะไปเดินไปตลาดทำให้เรากิน
อืม หลายคนก็อยากเห็นตูนไปบ้านน้องแพรวแต่เดี๋ยวจะไปแน่นอนนะครับแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้ เนาะ บ้านน้องแพรวก็ล็อกดาวน์ อำเภอ
หอมบัวแดงเป็น ไปได้ค่ะไปบ้านไปได้แต่ต้องกักตัวสิบสี่วัน
อืม รอสถานการณ์ดีขึ้นก่อน
อืมไม่ไม่อยากไปแล้วกักตัวเนาะ
เจอกันแบบคุยในไลน์ก่อน
อืม แม่หนูใจดีนะ
เขาบอกว่าดูนางให้ดูแม่จริงมั้ย
จริง พ่อแพรน่ะตลกมาก อ่ะเป็นคนอารมณ์ดีอ่ะ
ทุกคนแซ่บๆ แค่หมูต้องรีบกินนะมันจะหืน
ใช่ค่ะเนี่ยมันเหลืออันหนึ่งอ่ะ
เอาไปแบ่งพี่สาวกิน
ค่ะ
ไปสกลก็ไม่ถือไปครับลืม อืมหอยหนึ่งกิโล อ้วนๆนี่เลยอ่ะหอยอ้วนมาก กลายเป็นตำหอยไปแล้วครับตอนนี้
หนูใส่ขนมจีนนิดเดียวเอง
ไม่ดีนะเยอะอยู่ดิ
เหรอคะ
ถ้าเกิดใส่มากๆมันจะอืดมากเลยครับ
ค่ะ
ไหนๆก็แกะแล้วแกะให้หมดทุกคน
ตำเองเผ็ดเอง เผ็ดอยู่เนาะ
เผ็ดอยู่ครับ
ประมาณยี่สิบเม็ดได้
โอ้โห
พริกแห้งก็สิบเม็ดสิบกว่าเม็ดพริกสดก็สิบ
ฟ้าดิโถว่าแล้วมันเผ็ด อร่อย
อืม
ผักอร่อยทุกคนผักแบบดอกสวนเลยอ่ะ
มันสดนะทักเนาะ
สดๆอ่ะ ตอนนี้เปลือกหอยมันเรียนหน้าหมดแล้วตุนแกะ
อืม อ่ำ หอยใหญ่นะทักเนาะ
อืม
เม็ดมันใหญ่อ่ะ
เผ็ดเต
หืม
เผ็ดเต ถือซาสถือซาส
ส้มตำถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นเผ็ดไม่อร่อยต้องเผ็ดเผ็ด อืมกรุบกรอบ อ่ะ คลิปนี้ไว้สำนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเล็มฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากย้อนดูคลิปนะครับ YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือนตุนจะบอกบ่อยๆเพราะมันไม่ค่อยแจ้งเตือนจริงๆไม่เป็นเพราะอะไร ไปแล้วครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ